ครับซึ่งก็มีประชากรทั้งหมดที่เข้าร่วมรับแว่น 199 ท่านการที่จัดขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับสุดานะครับ สยามบรมราชกุมารี เนื่องในวโรกาสครบ 70 พรรษาครับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ ครับหลังจากนั้นท่านผู้ว่าจะ
เทศบาลตำบลห้วยงู ท่านสมาชิกสภาและท่านกำนันงานถึงความเป็นมาของการมอบแว่นสายตาเพื่อผู้ด้อยโอกาสสังเขป เหล่ากาชาดจังหวัดชัยนาทร่วมกับศูนย์จักษุบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย และเทศบาลตำบลห้วยระหว่างวันที่ 6 ถึง 8 พฤษภาคม 2568 ในพื้นที่อำเภอหันคาจำนวน 200 ราย สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดชัยนาท จึงขอไปขอเรียนเชิญครับ
นายกเทศมนตรีตำบลห้วยงูท่านคำการเหล่ากาชาดท่าน เลขานุการเหล่ากาชาดจังหวัดชัยนาท นะผมก็รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท แล้วก็อีกตำแหน่งคือรองนายกเหล่ากาชาด นะก็ขอเรียนพี่น้องนะก็เหล่ากาชาดเนี่ย เสียตังค์ไม่ได้ตังค์มาเนี่ยเสียตังค์เนี่ยอยู่บ้านดีๆไม่ชอบเสียตังค์ รายได้หลักของ เหล่ากาชาดจังหวัดชัยนาทเนี่ย รายได้หลักคือ งานประจำปี ออกงานกาชาดเนี่ย ทางท่านนายกเหล่ากาชาด ก็วันคืนเนี่ย ปีนึงนะรายได้เนี่ยเราก็มาได้มาละ2 ล้านก็พอมาให้พี่น้องประชาชน ใน เดี๋ยวส่วนหนึ่งเนี่ย เอาเงินยอดนี้เนี่ย ปีนี้เนี่ยจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา ปีที่ผ่านมาประมาณสัก 5-10% พาเป็นองค์การการกุศลเนี่ยเราก็ หลักๆคือ รับบริจาคเชื่อนะ นี่บอกเป็นความรู้นะเลือดคนเนี่ย ออกจากร่างทำไมเหล่ากาชาดเนี่ยต้องออกทุกสัปดาห์ เพื่อต้องเวียนนะ แล้วไม่น่าเชื่อว่า เนี่ยแล้วเลือดเนี่ยเป็น ชนิดเดียวนะ ที่นักวิทยาศาสตร์เลยแต่โทรเลยเอ้า นี่แล้วพอตอนนี้นะเมื่อเช้าฟังดู ต้องกลัวแล้วเอานี่ โอ้ไม่น่าเชื่อ แต่แปลกนะธรรมชาติเนี่ย คนไหนเป็นใบ้นะ ต้องหูหนวก ไปดูเลยคนไหนหูหนวกต้อง โอเคเอาไป
คุณลุงมองทางนี้เลยค่ะ
มัน ติดอยู่
คุณลุงหนึ่งสอง
ครับแถวแรก10ท่านนะครับจะรับกับมือท่าน
อ้าวไป
วิทยาสภา
ชื่ออะไร โอเค โอเค ชื่ออะไร โอเค เอามองกล้องมองกล้องคืนนี้ออกช่อง11ตอนตี 3ตื่นมาดูด้วยนะ เพราะกลางวันข่าวเต็ม
สักครู่นะครับเพื่อความสวยงามนะครับ
มองกล้องมองกล้องเอามองกล้องแล้วเอา ออกทีวีแน่นอนไม่ต้องห่วงเห็นไหมเห็นทีวีกล้องไหมเนี่ยออกทีวีไหม
ผู้รับทั้งหมดขวาหันนะครับขวา เดี๋ยวขวาครับคุณลุงเดินได้เลยครับ ผู้รับมอบเสร็จแล้วให้วนขวามือออกไปนะครับวนขวา ยื่นเลย เอาตรงนี้เลยครับ ตาให้กับผู้ที่เข้ามารับแว่นในวันนี้ แล้วก็ทางด้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาร่วมนะครับเดี๋ยวแบ่งเป็น2ได้รับมอบแว่นแล้วเลี้ยวขวานะครับเดินตามวงขวามือออกไปได้เลยนะครับมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการ นะครับแล้วแถวต่อไปเดินเลยนะท่านผู้นำชุมชนได้เลยนะครับ รับเสร็จแล้ววนขวามือออกเลยวนขวามือออกมาได้เลยนะครับ แล้วชุดต่อไปกำลังเข้ามาเสริมเลยนะครับ เมื่อท่านนะครับแว่นนี้สำหรับผู้สูงอายุจะมีค่ามากนะครับเพราะว่าปัจจุบันสังคมไทยก็ถูกสังคมผู้สูงอายุแล้วนะครับ
8 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะเป็นกิจกรรมการทำโครงการแล้วก็ท่านเหล่ากาชาดนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะแล้วก็ดูแลในระหว่างประชาสัมพันธ์โครงการคัดกรองผู้ที่มีปัญหาทางด้านสายตานะคะ